สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift วันนี้เราจะพาไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอย Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 ที่กลับมาพร้อมการปรับโฉมใหม่หมดทั้งภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากขึ้นกว่าเดิม Pajero Sport ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่ครองใจผู้ใช้มายาวนาน และในรุ่นใหม่นี้ Mitsubishi ตั้งใจยกระดับความหรูหราความแข็งแกร่งและการใช้งานที่ครบเครื่องยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Pajero Sport 2026 มาพร้อมเส้นสายที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้า Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดที่ดูโฉบเฉี่ยวและมั่นคง ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เรียวยาวเชื่อมต่อกับเส้นโครเมียม ให้ความรู้สึกหรูหราและเทคโนโลยีสูง ขณะเดียวกันกันชนหน้าและซุ้มล้อถูกออกแบบให้บึกบึน สื่อถึงความแข็งแรงในสไตล์รถอเนกประสงค์ ข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนเสริมด้วยล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ดูสปอร์ตและหรูหรา ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบ T-shape ที่ทำให้ Pajero Sport มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบวกกับสปอยเลอร์หลังคาและการตกแต่งด้วยโครเมียมที่เน้นความพรีเมียม เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Pajero Sport 2026 ให้บรรยากาศที่หรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าและมาพร้อมระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ ใช้วัสดุ soft touch ผสมกับลายไม้และอลูมิเนียมให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Pajero Sport ใหม่ให้ความสะดวกสบายเต็มที่ด้วยเบาะแถว 2 ที่สามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขากว้างขวาง พื้นที่แถว 3 ยังคงเหมาะสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางแบบครอบครัว ระบบปรับอากาศแบบไตรโซนแยกอิสระทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายเท่ากัน หลังคาซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหรา ขณะที่ช่องเสียบ USB-C และที่ชาร์จไร้สายก็มีให้ครบ ในด้านสมรรถนะ Pajero Sport 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้าและแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน Super Select 4WDII ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ยังคงถูกติดตั้งมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางหลวงหรือการลุยออฟโรด Pajero Sport ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลในการเดินทางและความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้มีความแม่นยำมากขึ้น ทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจส่วนด้านระบบความปลอดภัย Pajero Sport ใหม่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีครบครัน เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยรักษาเลนรวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Pajero Sport 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.4 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1.9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับ SUV ขนาดกลางจากค่ายอื่น ๆ และเมื่อมองถึงคุณภาพความหรูหราสมรรถนะรวมถึงเทคโนโลยีที่จัดเต็ม Pajero Sport ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่รักการเดินทางผจญภัย สรุปแล้ว Pajero Sport 2026 คือ SUV ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความสามารถรอบด้านไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือต้องการออกลุยบนเส้นทางที่ท้าทาย รถคันนี้ก็พร้อมจะตอบโจทย์ทุกความต้องการ และนี่คือทั้งหมดของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 จาก Driving Drift หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณครับ